สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับที่เราจะหยิบยกราคาพระเครื่องในอดีตของรุ่นนั้นๆมานะครับ ว่าเมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยราคาพระเครื่องรุ่นนั้นๆจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปี 2495 ครับ อ้างอิงจากหนังสือสปิริตเล่มนี้ครับนี่เล่ม 59 ครับนี่สำหรับคำอธิบายในหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ นี่จะเป็นรูปของพระไพรีพินาศครับ ด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ชื่อเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปี 2495 ครับ ประเภทเหรียญพระพุทธยอดนิยมครับ ผู้สร้างสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วงเล็บหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ครับ สถานที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร ศิลปะรัตนโกสินทร์ อายุการสร้างในหนังสือบอกไว้ 58 ปีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับพ.ศ.ปัจจุบันก็จะเป็น 73 ปีครับ เนื้อพระทองแดง กรรมวิธีการสร้างปั๊มด้วยเครื่องจักร พุทธคุณ อำนวยความร่มเย็นและความผาสุกแก่ครอบครัว ขจัดทุกข์ โศก โรค ภัย ป้องภัย นำมาซึ่งชัยชนะ พุทธลักษณะ เป็นรูปจำลองขององค์พระไพรีพินาศ ด้านหลังมีอักขระ นวหรคุณ อสังวิสุโลปุสะภุพะ ราคาประมาณการ 100,000 ถึง 250,000 บาท ตามแต่สภาพพระ เจ้าของผู้ครอบครองนะครับ อย่างองค์ในรูปก็จะเป็นของดร.กิติพงษ์เกิดฤทธิ์ครับ เรามาต่อกันครับ อ้างอิงจากหนังสือสปิริตเล่มนี้นะครับ ราคาเช่าหาประมาณการตอนนั้นอยู่ที่ 100,000 ถึง 250,000 บาทนะครับ ตามแต่สภาพพระครับ ก็คือตีกลมๆก็ 100,000 บาทครับ 100,000 บาทครับ เพราะพระที่ได้ลงหนังสือเนี่ยก็คือเป็นราคาที่พรีเมียมแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปี 2568 นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ มีคนรับเช่าจริงแบบไม่คอนเทนต์นะครับ อยู่ที่ 80,000 บาทครับ สรุปก็คือ เหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหาร จังหวัดกรุงเทพปี 2495 นะครับ ระยะเวลาผ่านไป 14 ปี พระรุ่นดังกล่าวนะครับ มีราคาที่ลดลงครับ แต่ก็อย่าลืมว่าสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เพิ่มตลอดหรือว่าลดลงตลอดครับ สำหรับตอนพิเศษใน EP ต่อไปนั้นจะเป็นวัตถุมงคลของวัดไหนนะครับ โปรดติดตามครับ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านคนละ1ไลค์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ